สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะอยู่ใน Random Dice อีกแล้วฮะแต่รอบนี้ผมจะไม่เล่นเหมือนเดิมนะ combo dice อะไรอะครับ ผมไม่เห็นว่ามันจะโหดตรงไหนเลย เรามาดูวันนี้จะมาเกรียนผู้เล่นบ้างนะฮะมาดูว่าถ้าใน co-op mode แล้วผมไม่เล่นเซต combo random ไม่ใช่เซต random dice โอ้ยลิ้นพันกัน ถ้าเกิดผมไม่เล่นเซต combo dice และไม่เล่นเซต damage และไม่เล่นเซตตีเร็ว แล้วผมจะมาเล่นเซตกับดัก ดูซิว่าผมจะอยู่ถึง wave 20 ได้ไหมภารกิจของผมคือ wave 20 นะฮะ มาดูว่ารอดไหมนะ เพราะว่าเวลผมยังต่ำอยู่คลาส7อยู่เลย Y Y ได้อะคลาส7อยู่เลยนะฮะโอเค ตอนนี้กำลังนายพูดเลยก็ได้เพื่อน เพราะว่ามันไม่มีอันนั้น มันไม่ได้อัดเสียงนานอือฮึตอนนี้คือผมต้องเน้นไปทาง Toxic กับ Y Y อาจจะได้ตอน late game นะ ตอนนี้ต้องเน้นไปทาง Toxic ตอนต้นเกมก่อน เพราะ Toxic ต้นเกมถือเป็นตัวแบกอยู่สลับสายกับดักนะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่เอา Toxic มาหรอกแต่ผมไม่มีไอ้ Joker Dice เลยต้องเอา Toxic มา เพราะว่ามันจะไม่มีตัวทำ damage ต้นเกมแทนก็เลยต้องเอามาก่อนนะ ส่วนตีเร็วนี่ผมอัพไว้เพื่อให้มันติดพิษแล้วก็ตายทำร้ายเพื่อนเร็วๆนะทำร้ายร่างกายเพื่อนเร็วๆโอเค ติดพิษแล้วนะ Toxic ก็น่าจะต้องเน้นอัพไปทางเนี่ย Y Y เริ่มมาฮะ Y ได้เริ่มมานะฮะ Y ได้คือแพ้ทางบอสทุกตัวเลยนะฮะเอ้ยไม่ไม่ทุกตัวดิ Y ได้แพ้ทางบอสที่ผมคิดมาแบบ100%ที่แพ้ทาง100%ถ้าเจอแล้วคือแพ้100%คือนี่ข้อเสียของเซตกับดักคือไซเรนฮะเมื่อก่อนไซเรนคือ Y ได้ชนะทางเดี๋ยวนี้คือพอมันโดน buff ปุ๊บ Y ได้เหรอไซเรนบอกคู่ที่แกกล้าด่าฉันว่าเป็นไอไซเรนบอสโง่ๆตอนนี้ GM buff ให้ฉันให้โหดขึ้นแล้วแกจะกล้าด่าอยู่ไหมไม่ฮะเพราะมันโหดจริงๆ เซต trap ในตำนานก็ไม่สามารถชนะได้นะผมถามว่าเซตนี้ผมได้ไอเดียมาจากไหน ตอนนั้นผมก็ลองลองเล่นอยู่ดีๆ ผมเห็นคนไพ่15ฮะ เขาใช้เซต Y ได้เนี่ยถล่มลงไปเกียน wave 50โอ้โห ใช้เซตเนี่ยวาง Y ได้ Y ได้สี่ตัวอย่างเงี้ย Y ได้สี่แต้มสี่ตัวอย่างเงี้ย ลงไปเกียนแบบเร็วๆเร็วๆเร็วๆอย่างเงี้ยเลยผมก็เลยแบบลองดูว่าถ้าเกิดผมเล่นจะถึง wave เท่าไหร่ เพราะ Y ได้ผมไม่ได้โหดไง Y ได้เขาแบบประมาณ rank 10 10ขึ้นเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ ตอนนี้คือผมจะเน้นต้องมีทรายกับ Y แล้วก็กับดักนะ Toxic ก็จะมีประโยชน์มากช่วงต้นเกม เพราะว่ามันจะเผาทำหน้าที่เผาไว้ก่อน ตอนนี้คือ Y ได้ยังขาดและต้องการอีกมากนะฮะ ยังขาดตลาดอยู่นะ รอรอมาโอเคโอเคได้ Mimic มาที่ผมเอา Mimic มาเพราะว่าเข้าใจแล้วว่าสาย trap อะ มันต้องเน้นดวง ถ้าเกิดดวงช่วยไม่ได้ก็ต้องเน้นไปทางการผสมก็คือ Mimic มากกว่า ต้องเน้นไปทางการ merge ลูกเต๋านะฮะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเรียกมั่วแล้วกันนะ slow ไปนะวางเถาวันไว้แล้วเออนั่นแหละไม่ใช่แมทไม่ใช่ โอเค วางวางวางซ้ายไปกดไลค์ไปอืมอ่าฮะ แล้วทีนี้ใช่ไหมตอนผมตีแล้วตีเนี่ยเห็นไหมให้มันติดพิษกระจายกันไปเรื่อยๆนะ อาจจะแบบคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้แบบวีวานะ เพราะว่า อันนี้คือต้องใช้แบบสมองเยอะนะฮะไอเซต อืม นี่คือ Snake นะฮะ โอ้โห Snake นี่ขนาดบอส Snake ยังไม่รอดเลยนะฮะ คือถ้าวายมันจะตีเร็วขึ้นนะ แต้มที่แนะนำคือ2ขึ้นนะ ถ้าแต้มหนึ่งมันจะวางแถบช้ามากเลยนะฮะ โอเคมา โอ้โห เพื่อนแบกเราหน่อยเพื่อน มาดูภารกิจของเราคือถึง wave 20นะฮะ จะถึงไหมมาดูกัน คือแบบไม่ต้องโหดก็ได้ โอเควายเริ่มมานะ กดไลค์ไป สวยงามนะ สิ่งที่ผมต้องการคือวายได้อย่างเดียวนะ โอเค เผาไป เผาเลือดไป แปะ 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 โอ้โห ดอกละ500แรงนั่นน่ะ เซตนี้ก็ใช้ได้ครับสำหรับคนที่แบบต้องการเกมเร็วแบบไม่อยากแบบให้เกมช้าแบบอยากเล่นสัก10-20ด่านแล้วก็ไปแบบเกมใหม่อย่างเงี้ย เออ ก็สามารถใช้เซตนี้ได้แล้วมันแบบถือว่าได้ผลมากสำหรับคนที่แบบมีวายได้แล้วก็มีเซตที่ผมแจกก็ตามนี้เลยนะ ถ้าเหตุผลง่ายมากคือผมเล่นเซตเป็นแนวกับดักฮะ เป็นแบบแนวแบบ วางล่ออะไรประมาณนี้วางแล้วก็เปลี่ยนวางแล้วก็เปลี่ยนเรื่อยๆฮะไม่ได้เน้นไปทางแบบ damage อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เน้นไปทาง damage กับตีเร็วฮะ แต่ถ้าเจอบอสมันจะลำบากหน่อยนะ แนะนำให้เพื่อนของ ถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนนะให้เพื่อนเล่นเป็นเซต damage แรงๆเลย หรือไม่ก็เล่นเป็นเซตที่ตบบอสอย่างเดียวก็ได้นะ เพราะว่าคุณฆ่า minion แล้วคุณเป็นเซตที่แบบไอเซตวายได้เนี่ยคือมันฆ่า minion ได้ง่ายๆเลยนะ ฉะนั้นไม่ต้องไปแบบกลัว minion มันเท่าไหร่ ยกเว้นด่านสูงๆฮะ ถ้า wave สูงๆแล้วจะ ใช้ไม่ค่อยได้ฮะ เนี่ย wave 13อะเริ่มติดหนืบแล้วเห็นไหม คือถ้าจะให้เรียกถูกผมจะเรียกไอ้วงพีนี่ว่า ตัวได้เข้ามาในเขตแดนของเฮาแล้ว ตัวสิบ่มีทางหนีไปไสได้จนกว่าโตสิตาย โอเคนะ ลิ้นพันกันหลายรอบแล้ว นี่ toxic เผาไปนะ เผาเลือดไปนะดอกละเท่าไหร่ผมสังเกตไม่ทันนะ ประมาณ ไม่รู้ฮะ แต่ trap damage ประมาณ400ไม่ก็500เนี่ยโอเค ตอนนี้ผมมีไอ้วายค่อนข้างเยอะ เอ้า เฮ้ย อย่ากดออกเพื่อนใจเย็นๆ โอ้ เพื่อนตัดเน็ตหนีเลยทีเดียวนะ มาดูกันว่าตัดเน็ตไหมเสียใจมากนะเพื่อนตัดเน็ตหนี ตีต่อไปฮะไม่เป็นไรเพื่อนตัดเน็ตหนีเรามันไม่ใช่ปัญหาฮะมาดูที่ว่าเราเล่นคนเดียวเอา เพื่ออะไรเนี่ยเพื่อนๆหลุดเหรอเมื่อกี้น่าจะหลุดนะฮะโอ้โหเขตแดนของเราได้ทำการขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โอ้ตัวสีติงขี้ไปทั้งใดเขาก็เห็นตัวบดแล้วโอ้หายหมดเลย โอ้ toxic กับวายนี่ค่อนข้างแรงนะเล่นสายกับดักเนี่ยโอ้โหเผาเลือดนะ คือผมจะนั่งตั้งถือว่าจะสร้างเซตที่มันแบบแหวกแนวไง ก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกเซตนี้ข้อเสียมันคือ ต้องดวงจัดๆอะต้องเน้นแบบดวงจัดๆถ้ามั่นใจว่าดวงดีก็เอามาเลย โอเค mimic ฮะเอา mimic มากันแบบเวลาแบบอุ้ยได้ตัวกากเงี้ยเขาจะได้ทำการแบบ ผสมเพื่อให้มันกลายเป็นหลักไปเลยโอเค toxic 3กับ3นะ ผมจะรอดูก่อนนะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเผื่อแบบรอสถานการณ์ดีๆโอ้มันเยอะมันเยอะเห็นไหม wave สูงๆอย่าง17มันจะเริ่มไปไม่รอดแล้วนะฮะแต่เขาดูถูกเขตแดนของผมมากเกินไปนะเนี่ยฮะวงพิษมรณะโอ้โหเฮ้ย เลือด20,000ทำไมมันตายเร็วจังวะโคตรโกงนะ เขตแดนมรณะกูเนี่ย ใส่ skill ไปเรื่อยๆนะ ขอไปสำหรับคำไม่สุภาพไปนะครับแบบมันอินเกิน โอ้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  อันเซตนี้มันสำหรับแบบคนเน้นเกมเร็วนะคนเน้นแบบอยากฟาร์มแล้วก็ไปเปลี่ยนเกมเร็วๆอะหรือว่าแบบใช้ได้ฮะแต่ไม่แนะนำให้ใช้ใน arena นะ เพราะว่าไอการสู้หนึ่งหนึ่งมันจะเสียเปรียบมากถ้าเกิดใช้เซตนี้พูดจริงๆนี่ก็ประมาณนี้เลยนะอ๋ออีกคนนึงต้องเน้นเป็นเซตตีบอสนะฮะ โอเค เขาก็น่าจะได้เป็นเซตตีบอสจริงแหละโอ้โหแรนดอมไดเตะไอรอนไดไม่ใช่แรนดอมได wave 20ไม่น่าจะรอดจริงๆฮะ โอ้โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ย อย่าเข้าไปนะเว้ย โอ้ แกดูถูกพลังของวายไดเรียบร้อยฮะ wave 20มา คือเรียบร้อยฮะ คือถ้าเจอ wave อย่างนี้ยังไงก็แพ้ ยกเว้นฝั่งศัตรูโหดนะ ยกเว้นเพื่อนเราโหดนะคือรอด แต่ถ้าเกิดไม่ไหวเพื่อนเราไม่ไหวก็คือแพ้ยิงบังเพื่อนยิงไปจะไหวไหมโอ้โหเพื่อนมันตีแรงซะเหลือเกินแพ้ลองตีดูนะฮะตีไปเรื่อยๆโอ้โห damage ยังแรง แรงมากฮะแรงจนบอสไม่เจ็บเลยฮะแรงมากเลยแตกหนึ่งเออเฮ้ยเฮ้ยปาฏิหาริย์ชนะได้ไงวะมันต้องตายดิเมื่อกี้โอ้โหเกินไปผมว่ามันเกินไปฮะปาฏิหาริย์ชิบหายเลยนะ <laughs> ขออภัยสำหรับคำหยาบไว้นะพอดีวินเกินโอเคโอเคโอเคอย่างเงี้ยพิษมันเริ่มไม่แรงนะฮะมันไม่ใช่เริ่มไม่แรงหรอกแต่ว่าเลือดมันเยอะเกินโอ้อันนี้ไม่น่ารอดนะรอดไหมรอดจริงโอเคเซตนี้ก็นำไปใช้กันได้นะฮะแต่ไม่แนะนำให้ลงหนึ่งหนึ่งไปอย่างมากเพราะว่าถ้าลงไปนำหนึ่งหนึ่งอะมันได้แค่ minion ไงเวลาสู้บอสมันจะเสียเปรียบผมมาเปิดกล่องแล้วกันผมเก็บการ์ดไว้แล้วมาดูซิว่าจะได้อะไรนะมาเนี่ยอะไรอ๋ออ๋ออ๋ออย่าถามว่าเพจผมทำไมมี221มัน